สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาทุกท่านครับจะเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับตามคำเรียกร้องนะครับวันนี้ มาพูดกันถึงเรื่อง หัวส้าวนะครับมีคุณพ่อท่านนึงที่อยู่ทางกรุงเทพนะครับเห็น คลิปที่ลงไปในการออกต่อแล้วก็ที่ผมทำเป็นหัวแบบ น็อตนะครับ ก็เลยว่า ได้ทำขายด้วยไหมนะครับก็แบ่งนะครับทำให้ใครสนใจก็ นี่นะครับคือหัวตัวนี้นะครับที่เป็นแบบ แป้นน็อตนะฮะ ตัวนี้เป็นแป้นน็อตอันนี้ก็จะ ติดแปะกับตัวเพนียดเลยนะครับตัวนี้ก็ไปติดกับหัวส้าวนะครับ ใช้ลักษณะการเชื่อมหัวเหมือนกันแต่ตัวนี้จะเป็นเกลียวตรงนี้ตัวนี้จะติดที่ปลายส้าวนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวติดที่ปลายส้าวตัวนี้ติดที่เพนียดนะครับ ง่ายๆครับหมุนเข้าใส่อย่างนี้เลย นะครับใครที่มีเพนียด ตัวเดียวหรือว่าไม่ได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับอาจจะทำอย่างนี้ได้เลยนี่ฮะเหมือนกับตัวนี้ นี่ครับ <coughs> นี่ครับ นี่ฮะตัวนี้ก็ใส่เหมือนกัน นะนี่ฮะ นี่ครับตัวนี้ก็ใส่เวลาที่เรา จะใส่ ส้าวเราก็หมุนเข้าได้เลยนะครับ สมมติลองดูซิตัวนี้ สกรูเป็นเบอร์เดียวกันเป็นน็อตเดียวกัน นะ ตัวนี้ไม่ได้ล็อกแน่นฮะลองเอาต่อนกเขาชวาดู นี่ครับแค่นี้ แต่ว่าตัวนี้มันจะต้องเชื่อมตัวต่อตัวนะครับว่าจะเอาตะขอไว้หน้าไว้หลังนะครับ นี่ครับลักษณะนี้ก็ใช้ง่ายครับแล้วแต่คนชอบเวลาเราถอดตัวนี้ก็ จะติดอยู่กับเพนียดเลยนะครับ เพนียดเล็กเพนียดใหญ่ใช้ได้แล้วก็วางพื้นได้นะครับนี่บางคน ชอบสะดวกอย่างนี้ก็สามารถที่จะ เลือกเป็นหัวแบบนี้ได้นะครับสั่งเข้ามาได้นะครับอันนี้ก็ทำเหมือนกันลักษณะเดียวกันทำตะขอเหมือนกันกับหน้ากับหลังนะครับ แต่ตัวต่อตัวมันจะวัดใส่อย่างนี้นะครับเวลาที่เรา ใส่ ดูเกลียวสุดที่ตรงไหนนะครับแป้นต้องลักษณะประมาณนี้ อกเพนียดอยู่อย่างนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นตะขอข้างตัวนี้เป็นตะขอหลังนะครับ นี่ครับ ชอบแบบไหนก็ทักเข้ามาครับถ้าอยากได้แบบนี้ก็ทำให้ครับ ถ้าอยากได้เป็นรุ่น V2 รุ่นเดิมอย่างนี้ก็ได้ครับ ทำให้เหมือนกัน โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ